คำถามข้อที่เก้านะคะ ถามว่าสิ่งมีชีวิตในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสาหร่ายเกลียวทอง กอไก่ นอสตอก อนาบินา ขอไข่ สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายไฟ คอควาย สไปโรไจล่า สาหร่ายสีแดง งองู คลอเรลล่า อนาบินา ค่ะ ในข้อนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับอนุกรมวิธานนะคะ หรือ taxonomy นะ ทีนี้ ข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละกลุ่มถึงจะเป็นสาหร่ายชื่อคล้ายๆสาหร่ายเหมือนกัน หรือตัวไหนที่ชื่อไม่ใช่สาหร่ายเนี่ย มันอยู่ในไฟลัมหรืออยู่ในกลุ่ม kingdom ใดกันก่อนบ้างนะคะ เพื่อทำการคัด choice ออกนะสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยก็เป็นสาหร่ายที่ชื่อเป็นสาหร่ายแต่จริงๆแล้วเป็นกลุ่มของไซยาโนแบคทีเรียนะคือจริงๆอยู่ใน kingdom ของแบคทีเรียนะคะ แล้วไฟลัมเป็นไซยาโนแบคทีเรีย เป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ แล้วเราก็มาดูที่ choice นะ ข้อแรก Nostoc Nostoc เป็นไซยาโนแบคทีเรียเหมือนกันนะ อนาบีนาก็เป็นไซยาโนแบคทีเรียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อหนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปข้อต่อไปนะ เราก็มาดูก่อนเพราะว่าข้อสอบพวกนี้เนี่ยบางทีมันออกกลับไปกลับมา ถ้าน้องรู้ทุกข้อก็จะรู้ได้ว่าต่อไปเนี่ยจะตอบอะไรนะคะ สาหร่ายหางกระรอกนะ เป็นพืชดอกนะคะ ส่วนสาหร่ายไฟเป็นแคโรไฟตานะคะ สไปโรไจรานะก็เป็นแคโรไฟตาเหมือนกันนะคะอ๋อคอโรไฟตานะ เมื่อกี้สะกดผิด คอโรไฟตา สาหร่ายสีแดงเป็น red algae นะ red เดี๋ยวจะกล่าวถึงอีกทีหนึ่ง ส่วนคลอเรลล่าเนี่ย คลอเรลล่าก็เป็นคลอโรไฟตาเหมือนกัน อนาบีนาเป็นไซยาโนแบคทีเรีย ทีนี้แต่ละตัวต่างกันยังไง น้องบอกว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราจะต้องจำอะไรบ้างนะคะ ก็จะสรุปความรู้ให้นะ ข้อเก้าเนี่ยตอบข้อหนึ่ง แต่ว่าความรู้เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ข้อหนึ่งอย่างเดียวถูกไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวจะสรุปความรู้ให้นะ คือในกลุ่มของสาหร่ายที่น้องเรียกกันว่าสาหร่ายเนี่ย จริงๆแล้วมันประกอบด้วยสองตัว ที่น้องพูดว่าสาหร่ายนะ ประกอบด้วยกลุ่มที่เป็น blue green algae หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ใน kingdom ของแบคทีเรีย นะคะ แต่มีไฟลัมเป็น ไซยาโน ไฟตา นะคะเป็นไซยาโนแบคทีเรีย คำถามนิดๆนะคะ ถ้าน้องรู้คำหมายของศัพท์เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะคำว่าไซยาโนตัวเนี้ย ไซยาโนก็คือไซยานน้องรู้จักสีไซยานไหมไซยานคือเป็นเขียวๆแกมน้ำเงินน่ะ น้องลอง search ดูมันจะเป็นสีแบบ เขียวออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเหมือนสีทะเลเนาะเนาะ โอเค อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มสาหร่ายที่เป็นโปรติส กลุ่มนี้เนี่ย เป็นยูคาริโอต นะคะ ทีนี้กลุ่มที่มีเป็นโปรติสเนี่ยมันแยกย่อยออกไปอีกที่น้องต้องรู้นะ เพราะว่าเวลาออกข้อสอบเนี่ยถ้าเขาถามความใกล้เคียงกันที่สุดน้องก็ต้องย่อยลงไป นะคะ ในระดับที่มัน ใกล้เคียงกันที่สุดคือบางทีคำถามเนี่ยมันเป็นสาหร่ายที่อยู่ในกลุ่มโปรติสหมดเลย ทุก choice เลย แต่น้องไม่สามารถตัดสินใจได้ น้องก็ต้องดูว่าตัวนี้เนี่ย มันอยู่ในกลุ่มอะไรนะคะ กลุ่มของโปรติสที่เป็นอัลจีนะ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม นะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือ คอโล ไฟตา นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยคอโลก็มาจากคลอโรฟิลเนาะคลอโรฟิลก็มีสีอะไรคะ สีเขียว เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นสาหร่ายสีเขียว นะ ที่ต้องจำมีตัวอะไรบ้างได้แก่ สไปโรไจล่า นะ ไม่เหมือนสาหร่ายเกลียวทองนะ สาหร่ายเกลียวทองเป็นสไปรูริน่า จดไว้ เป็น บี จี เอ หรือ blue green algae ตัวนี้ ตัวที่ต้องจำต่อไปคือ สคีนเดสมุส พี่ไม่รู้ว่าออกข้อสอบหรือเปล่านะในรุ่นน้องเนี่ย นะ คอเลล่าตัวนี้เนี่ยอย่าไปสับสนกับ คอเลล่าตัวนี้ นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสาหร่ายคอเลล่าแต่คอเลล่าตัวนี้หมายถึงเชื้อ อหิวา ตากโรค นะคะ แล้วก็มียูโทยูโรทริกส์ กับโกเนียม กลุ่มนี้คือกลุ่มแรกที่น้องต้องรู้คือคอโลไฟตา นะคะ อ่าทีนี้ กลุ่มที่สอง นะสาหร่ายกลุ่มที่สอง อ่าที่เหลือมันจะน้อยแล้ว ก็จะเป็นคริสโซ ไฟตา กลุ่มนี้เป็นสาหร่ายสี น้ำตาลแกมทอง นะคะคริสโซตัวนี้เป็นสีแบบ สีโค้กอะ รู้จักไหมโค้ก สีประมาณสีโค้กสีแบบถ้าอ่า น้องจะเห็นโค้กเนี่ยเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องไปใส่น้ำละลายเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลทองทอง นะคะกลุ่มนี้ได้แก่อะไรบ้างก็คือได้แก่พวกไดอะตอม นะ ไดอะตอมเป็นสาหร่ายนะที่คล้ายๆแพลงก์ตอน กลุ่มที่สามคือ เฟโอไฟตา นะคะกลุ่มนี้คือ สาหร่ายสีน้ำตาล นะสาหร่ายสีน้ำตาลพวกนี้เนี่ยได้แก่อะไรบ้างได้แก่ ซา กัสซัม พูดิน่า ลามินาเรีย ดิคไทโอตา แล้วก็ แมคโครซิสติส มีความสำคัญยังไงในกลุ่มนี้นะะดูชื่อซาแกสซัมเนี่ยออกบ่อย นะคะความสำคัญคือเอาไปผลิตวุ้น อาก้า นะอาก้ากับเจลาตินไม่เหมือนกันนะอาก้าเนี่ยเป็นวุ้นที่ได้มาจากสาหร่ายต้มสาหร่ายเอาเจลาตินเอ้ยไม่ใช่ต้มสาหร่าย เอาตัววุ้นของสาหร่ายเนี่ยออกมาทำอาก้า จะไม่เหมือนกับคำว่าเจลาติน เจลาตินเนี่ยได้จากสัตว์สกัดจากผิวหนังวัวหรือผิวหนังหมู นะคะ อ่ะ ดูอันสุดท้ายนะก็เป็น กลุ่มของโรโดไฟตา คำว่าโรโดเนี่ยแปลว่าแดง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นสาหร่ายสีแดงนะคะสาหร่ายสีแดงตัวนี้ได้แก่อะไรบ้างได้แก่กลุ่มพวก ที่น้องกินกันใน ในในแกงจืดอ่ะเขาเรียกว่าจีฉ่าย นะคะแล้วก็ คาราจีแนน โอ้ลายมือไม่สวยขอโทษค่ะ คารา จีแนน ก็เป็นวุ้นอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าข้อนี้ ก็คือเป็นสรุปความรู้เรื่องสาหร่ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็อย่าลืมกลับไปทวนกัน โอเค